อโรคยาปรมลภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ สุขแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกับผมคำผางพงษ์ทิพย์ทิมตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัท4ไล้ฟ์ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกครั้งที่เจอกันนะครับผมก็นำเอาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับนั่นคือเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันและก็เรื่องของผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ซึ่งจะเป็นคำตอบสำหรับด้านสุขภาพของระบบภูมิคุ้มกันนะครับภูมิคุ้มกันดีไม่มีโรคนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องต่อมไทมัสในผู้สูงอายุซึ่งมีบทบาทสำคัญในการที่จะช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานเป็นปกตินะครับคุณผู้ฟังครับตอนที่เราเด็กๆนะครับเราจะได้รับภูมิคุ้มกันพี่เลี้ยงนะครับเรียกว่าภูมิคุ้มกันพี่เลี้ยงจากนมน้ำแรกของแม่นะครับภูมิคุ้มกันของแม่จะอยู่เลี้ยงดูหรือว่าคุ้มครองเราอยู่ได้6 เดือนต่อจากนั้นภูมิคุ้มกันของเด็กๆก็จะเริ่มพัฒนาการแล้วก็เริ่มสะสมความรู้เกี่ยวกับศัตรูของร่างกายความรู้ที่มีความรู้ที่ได้ก็จะนำไปสะสมไว้ในต่อมไทมัสข้อมูลที่สะสมไว้ในต่อมไทมัสต่อไปก็จะเป็นเหมือนตำราเป็นเหมือนห้องสมุดเป็นเหมือนโรงเรียนและก็เป็นเหมือนครูเป็นผู้สอนให้กับเซลล์ภูมิคุ้มกันนั่นคือ T เซลล์นะครับในช่วงวัยเด็กนะครับต่อมไทมัสนี่จะมีขนาดโตนะครับแต่เมื่อคนเรามีอายุมากขึ้นต่อมไทมัสก็จะฝ่อและก็เหี่ยวย่นลงสุดท้ายก็จะกลายเป็นพังผืดไขมันและต่อมาต่อมไทมัสก็จะลดบทบาททางด้านการสอนภูมิคุ้มกันลงพูดง่ายๆว่าปลดเกษียณว่างั้นเถอะถ้าเป็นครูก็คือครูที่ปลดเกษียณแล้วนะครับในช่วงนี้นะครับจะอยู่ในช่วงของคนเราที่อยู่ใน วัยของผู้สูงวัยนะครับการลดบทบาทการทำงานของต่อมไทมัสนั้นนะครับก็จะส่งผลต่อการทำงานของ T เซลล์นะครับคือ T เซลล์จะเริ่มทำงานที่ผิดปกติไปด้วยทั้งจำนวนที่ลดลงแล้วก็การสื่อสารที่ผิดเพี้ยนหรือการสื่อสารไม่ปกตินะครับผู้สูงอายุบางรายถึงขนาดต้องเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองเลยก็มีในขณะที่ภูมิคุ้มกันผิดเพี้ยนไปนะครับในระบบภูมิคุ้มกันของผู้สูงอายุนะครับยังมีอีกกรณีหนึ่งนั่นคือกรณีของภูมิคุ้มกันลดลงนะครับลดต่ำลงตามสภาพร่างกายที่แก่ชราลงมันลดลงทั้งภูมิคุ้มกันโดยกำเนิดและก็ภูมิคุ้มกันแบบจำเพาะส่งผลให้ผู้สูงอายุเสี่ยงต่อการติดเชื้อยังเปิดโอกาสให้มะเร็งเกิดขึ้นมาได้นะครับและก็เป็นโอกาสที่มะเร็งที่เคยเป็นมาก่อนนะสมัยที่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวภูมิคุ้มกันยังแข็งแรงยังต่อต้านมะเร็งได้นะครับแต่พอ มีอายุมากขึ้นเข้าสู่วัยผู้สูงอายุภูมิคุ้มกันลดลงก็เป็นโอกาสที่เซลล์มะเร็งหรือว่ามะเร็งที่เกิดมาก่อนแล้วก็สามารถที่จะลุกลามได้ในวัยของผู้สูงอายุนะครับปัญหาที่เกิดกับภูมิคุ้มกันนี้นะครับก็สืบเนื่องมาจากการลดบทบาทการทำงานของต่อมไทมัสนั่นเองจึงตามมาด้วยการทำงานที่ด้อยประสิทธิภาพของภูมิคุ้มกันนะครับสิ่งที่ผู้สูงอายุทั่วไปทำได้อย่างมากก็คือการใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะครับพยุงรักษาภูมิคุ้มกันเอาไว้ให้อยู่ได้มากที่สุดนะครับเพื่อปกป้องร่างกายจากโรคเช่นการพักผ่อนออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อภูมิคุ้มกัน ไม่เครียดนะครับทำตัวไม่เครียดมีสมาธิหรือว่าทำเท่าที่จะทำได้ว่างั้นเถอะนะครับก็มีผู้สูงอายุบางส่วนนะครับอย่างตัวผมนี่แหละปีนี้ก็เป็นวัยผู้สูงอายุที่มากกว่าปีที่แล้ว <laughs> ปีนี้ก็ 64 ปีแน่นอนนะครับผู้สูงอายุเนี่ยสุขภาพดีต้องมาก่อนยังไงก็ช่างเถอะขอให้สุขภาพดีก็พอแล้วนะครับแล้วผมก็พบทางลัดในการเพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับผมใช้ผลิตภัณฑ์นี่ครับ 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ภูมิคุ้มกันธรรมชาติแท้บรรจุขวดนี่คือผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ พลัส นะครับผลิตภัณฑ์นี้สามารถเพิ่ม Natural Killer Cell หรือเซลล์นักฆ่าโดยธรรมชาติได้สูงถึง 437% นะครับ NK Cell เนี่ยเป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันที่ไม่จำเพาะถ้าเกิดว่าในร่างกายของเรามีมากพอนะครับมันก็สามารถที่จะปกป้องร่างกายของเราไม่ให้ติดเชื้อและก็ไม่ได้เกิดเป็นมะเร็งนะครับและถ้าเกิดว่าเราเพิ่ม NK Cell ได้มากพอมันก็สามารถที่จะมีคุณสมบัติคล้ายกับยารักษามะเร็งได้นะครับคือประสิทธิภาพของ NK Cell เนี่ยมันเป็นหนึ่งในการฆ่ามะเร็งปัญหาคือคนส่วนมากมีปัญหากับ NK Cell พออายุมากขึ้น NK Cell มันจะลดต่ำลงการขาดการพักผ่อน NK Cell ก็ลดลงการสัมผัสกับสารเคมีความเครียดต่างๆภูมิคุ้มกัน NK Cell มันก็จะลดลงนี่คือปัญหานะครับแล้วการเพิ่มนั้นมันต้องทำกันในระยะยาวนะครับไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บแล้วจะเพิ่มได้เลยแต่ว่าตัวนี้นะคือทางลัดของการเพิ่มภูมิคุ้มกันวันนี้คุณอาจจะพลาดเกิดมีโรคเรื้อรังเกิดเป็นโรคมะเร็งคุณจะไปปฏิบัติตัวเหมือนอดีตมันก็คงไม่ได้คุณไม่สามารถที่จะย้อนอดีตกลับไปปฏิบัติตัวได้นะครับมีแต่เดินหน้าอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือทางลัดของการเพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับรับประทานเข้าไปเลยยิ่งมากความเข้มข้นมันก็ยิ่งมากภูมิคุ้มกันก็เพิ่มขึ้นเยอะโดยเฉพาะ NK Cell ผลิตภัณฑ์นี้ 437% นะครับที่เพิ่มขึ้นได้มันมากพอที่จะช่วยให้คุณรักษาตัวจากการเป็นมะเร็งได้เร็วยิ่งขึ้นและที่สำคัญคุณทานไปทุกๆวันพร้อมกับจิตใจที่มีความมุ่งมั่นว่าภูมิคุ้มกันของเราเท่านั้นที่จะดูแลและก็รักษาโรคต่างๆให้กับเราได้ เราจะต้องกลับมามีสุขภาพที่ดีด้วยภูมิคุ้มกันของเรานะครับ โดยมอบให้ Transfer Factor เป็นผู้กระตุ้นภูมิคุ้มกันมาช่วยร่างกายของคุณนะครับ ผลิตภัณฑ์นี้นะครับไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในประเทศไทยนะครับ เป็นเทคโนโลยีจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ผลิตภัณฑ์ 4ไล้ฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ Plus ผลิตแล้วก็จำหน่ายนำเข้าโดยบริษัท 4ไล้ฟ์ ประเทศไทย เมื่อคุณได้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ ผลิตภัณฑ์นี้มีวิทยาศาสตร์รับรองว่าเพิ่มภูมิคุ้มกันได้จริงนะครับ โดยเฉพาะ NK Cell ศัตรูตัวสำคัญของมะเร็งด้วยนะครับ สนใจคลิกสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เรามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ มีโปรโมชั่นให้คุณได้ซื้อในราคาสมาชิกและส่วนลดต่างๆ เพื่อดูแลสุขภาพของคุณในราคาที่ไม่แพงนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อน พบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไป คลิปดีๆจากธุรกิจ4ไล้ฟ์โชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีตลอดไปนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
4Life Transfer Factor is clinically proven to activate the immune system within 2 hours. Transfer factors aren't vitamins, minerals, or herbs. They are molecules that transfer immune memory and knowledge from one cell to another. They teach your immune system to recognize, respond to, and remember potential threats. 4Life Transfer Factors provide vital information and education to your immune system. Let's follow the path of transfer factors through the body as they raise your immune IQ. First, the capsule travels down your esophagus to the stomach. There, it dissolves, and the individual transfer factor molecules are released. The transfer factor molecules enter the intestines, where they encounter groups of immune cells called Peyer's patches. Peyer's patches are concentrated centers of immune cells, and this is where 4Life Transfer Factor begins educating your immune system. They support many different kinds of immune cells, such as natural killer cells, T cells, B cells, macrophages, and more. When the transfer factors encounter an uneducated immune cell, they enter and educate that cell so it can better recognize, respond to, and remember health threats. From there, the newly educated cell creates more transfer factors to place on its surface. As educated immune cells come into contact with uneducated immune cells, they pass their immune system knowledge to those cells. The education spreads cell to cell until it reaches a lymph node, a concentrated source of immune system cells. Here, the educated cells work quickly to transfer their immune system knowledge, and soon all the cells in the lymph node have transfer factors to pass to the rest of the immune cells in your body.
This transfer of immune knowledge spreads throughout the body until your entire immune system is fortified by transfer factors, making for a smarter and more vigilant immune system. Try 4Life Transfer Factor products today to raise your immune IQ.